เอ้า เห็ดผึ้งหวานส่งท้ายปีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนมาเจอกับป้าอ้นคนสุรินทร์พลัดถิ่นอีกแล้วนะคะ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงฤดูใบไม้ร่วงนะคะ ต้นเดือนพฤศจิกายนค่ะ วันนี้ป้าอ้นจะพาทุกคนไปหาเห็ดดำกันค่ะ ไปค่ะทุกคนไปเก็บเห็ดดำกับป้าอ้นนะคะ เอาก่อนจะเจอเห็ดดำป้าอ้นเจอ <laughs> สองพี่น้องค่ะ หุย เห็ดผึ้งเลือดค่ะ เห็ดตับเต่า หุย ตะมุตะมิ เนี่ยรุ่นนี้กำลังกรุบกรอบน่าน่ากินนะคะ นี่จ้ะ เดี๋ยวเราตัดขา โอ้โหดูค่ะ สวยงามค่ะ อีกดอกหนึ่งอีกดอกหนึ่ง อุ้ยยังสวยอยู่จ้า โอ้ อืมนอนเจาะ โอ้ <laughs> ได้หมวกนะคะ จะมีหลงเหลือให้ป้าอ้นเก็บอีกบ่เนาะนี่เนาะ ไอ้ยะไอ้ยะ เห็ดหลงฤดูอีกแล้ว คืองามแท้คะ หุย หุยหัวสวยมาก ว้าว เห็ดผึ้งหวานส่งท้ายปีค่ะ สวยจริงสวยจังสวยอะไรอย่างนี้ ว้าว ป๊าดป้าอ้น โอ้ยเพิ่งมาได้ตอนส่งท้ายปีนี้เอง โอ้ยเห็ดผึ้งหวาน สวยค่ะ มีอีกไหมเนาะนี่เนาะ ป๊าด เจอสองสี่พี่น้องค่ะ ใหญ่มาก ยังกินได้ป่ะเหรอ โอ้ย โอ้ยไม่ได้แล้วค่ะ รูโบแล้วค่ะโอ้ย เสียดายอีกแล้ว เจอเห็ดผึ้งหวานค่ะสองดอก เดี๋ยวเก็บดอกนี้ก่อนนะคะ อีกดอกหนึ่งค่ะ นี่ค่ะ อุ๊ยไม่ใช่ยังเหลืออีกดอกหนึ่งนะคะตรงนี้ค่ะ นี่ค่ะ อืมสามดอกจ้า อุ๊ยยังสวยค่ะ อันนี้ป้าอ้นว่าน่าจะเป็นรอบสุดท้ายแล้วนะคะที่เก็บเห็ดผึ้งหวานนะคะ แต่ไม่คิดเลยนะคะว่าเดือน เดือนพฤศจิกายนยังยังมีหลงเหลือนะคะ อุ๊ยอันนี้หนอนเจาะค่ะ อุ๊ยหมวกมันยังได้อยู่ค่ะ ค่ะ เก็บค่ะ ว้าวดูดอกนี้ค่ะ หูตระหง่านหูขาใหญ่มากจ้ะ สวยค่ะ ดูดอกนี้ค่ะ แข็งเชียวค่ะ อุ๊ยสวยค่ะ ไม่รู้ว่าเสียงนกหรือเสียงห่านนะคะ ร้องอุ้ยขาขาวจั๊วะเลยจ้ะ สวยค่ะ เดี๋ยวอันนี้ไปแต่งเอาที่บ้านเหมือนเคยนะคะ เดี๋ยวดูดอกนี้นะคะ อุ้ยขาวจั๊วะ ป๊าด อุ้ยงามค่ะ วันนี้ป้าอ้นได้เห็ดผึ้งไม่เยอะนะคะเพราะว่าเห็ดมันวายแล้วค่ะ เดี๋ยวได้มาแค่นี้ป้าอ้นก็จะทำลาบเลยนะคะลาบเห็ดแซ่บๆ <laughs> พูดแล้วน้ำลายก็ไหล <laughs> แต่ไม่เป็นไรค่ะเห็ดวายแล้วเห็ดผึ้งวายแล้วแต่วันนี้ป้าอ้นได้นี่ค่ะ เห็ดดำค่ะ เดี๋ยวเรามาต่อกันคลิปหน้าคลิปเก็บเห็ดดำของป้าอ้นนะคะแต่สำหรับวันนี้ป้าอ้นขอตัวไปทำลาบก่อนค่ะอืมลาบเห็ดแซ่บๆค่ะ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะสำหรับวันนี้ป้าอ้นขอตัวลาไปก่อนขอให้ทุกคนมีความสุขทุกๆวันมีแต่ความเบิกบานนะคะสวัสดีค่ะ